น้ำตัวนี้ Ice Mountain 24 ขวด Buy1Get1 FREE ครับผม 39 เซนต์ลูกหนึ่งก็จะประมาณเท่าไหร่39 เซนต์ บวก tax บวกอะไรด้วยก็น่าจะ50 เซนต์นั่นแหละก็ประมาณลูกละ15 บาทครับผม สวัสดีครับ ผมมิตรพลคนเกืองเมืองอุบลรายงานตัวครับผม ครับวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะครับผมแล้วก็ เลิกงานตอนนี้ตอนเช้านะครับผม 6:30ตอนเช้านะครับผม เลิกงานแล้วก็ เดินทางกลับบ้าน แต่ว่าวันนี้จะไปแวะตลาดเหมือนเดิมนะครับผม ไปแวะตลาดเหมือนเดิม ไปดูกันว่าจะได้อะไรครับผมไปเดินทางครับผม วันนี้ก็หนาวเหมือนเดิมครับอากาศหนาว ยังติดลบอยู่เลยนะครับผมวันนี้ยังติดลบอยู่เลยประมาณ-8 -9 ยังหนาวเหมือนเดิม ก็ หลังเลิกงานก็ กะจะไปแวะ ตลาดที่เดิมนั่นแหละครับผมตลาดจะเป็นตลาด แถวบ้านนั่นแหละ วันนี้เขามี ลดราคา อาทิตย์นี้เขาลดไอ้นั่น น้ำนะครับผมน้ำดื่มน้ำที่บ้านหมด เดี๋ยวไปหาน้ำ ก่อนนะครับผม คือน้ำซื้อเป็นแพ็คนะครับผมซื้อเป็นแพ็คก็คือน้ำประมาณ น้ำครึ่งลิตรนะครับผม24 ขวดแพ็คหนึ่ง เขาขาย buy1 get1 FREE ซื้อ1แถม1อาทิตย์นี้ ก็กะว่าจะไปซื้อ นะครับผมกะจะไปกักตุนนะครับผม ไม่กักตุนหรอกก็ซื้อปกตินั่นแหละ แต่ประมาณ2 อาทิตย์ ทีหนึ่งนะครับผมอาทิตย์2 อาทิตย์ทีหนึ่ง นะครับผมก็ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ก็เช้ามืดครับผม 6:30ตอนเช้านะครับผมประมาณนี้ อากาศก็หนาว เป็นปกติ หิมะก็ละลายมั่งแต่ว่าก็ยังหนาวตอนนี้ก็ตำรวจไปดูตำรวจจับ ตำรวจตั้งแต่ <laughs> overspeed ก็คือวิ่งเร็วเกินไปนะครับถนนเส้นนี้ก็วิ่งประมาณ 45-50 ครับผมถนนเส้นนี้ ถ้าไวกว่านั้นก็เจอแล้วครับผมเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ ก็เป็นปกตินะครับผมเพราะว่าเขา หลบอยู่ทุกที่นั่นแหละตำรวจ ก็ เขามีที่จับความเร็วด้วยอย่างว่านั่นแหละก็เจอครับผม ก็ไปตามเกณฑ์คือถ้าโดน ใบสั่งหรือโดน ticket ก็ตามความเร็วนั่นแหละ เกิน5เกิน10ก็ ราคาเพิ่มขึ้น ถ้าสูงเกิน5เกิน10ประมาณนี้10 20อย่างเงี้ยมันก็ เกินจากspeed limit เนี่ยอย่าง45เนี่ย ถ้าเกินไป55 60อย่างเงี้ยตำรวจถ้าเขาจะจับก็จับนะครับผมเกิน10ก็โดนปรับไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่ละตอนนี้ ก็จะประมาณนี้ก็ช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ตอนนี้ก็หนาวๆ ก็ขับรถมา ก็แล้วแต่นะครับผมการเดินทางการขับรถของแต่ละคน ถ้ารีบก็ มันอยู่ฝั่ง ขวามือเนี่ยอย่างเงี้ยก็ตำรวจก็หลบได้ตำรวจก็ จอดแล้วก็แอบแล้วก็มีที่จับความเร็วเรานะครับผม45 speed limit 45 ก็ได้50เห็นไหมรถใหญ่ก็สลับไปสลับมา <laughs> ก็ไม่รู้ ครับ ครับ หลังเลิกงานก็ประมาณนี้แหละแล้วผมก็จะไปแวะตลาดแล้วก็จะแวะซื้อน้ำซื้ออะไร เห็นป้ายข้างขวามือเนี่ยเห็นไหม45ถ้าขับ50ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้า55ขึ้นไปนี่เอาละเป็นเรื่องแล้ว โดนปรับก็ไม่รู้นะถ้ามี คนทำงานด้วยหรืออะไรด้วยทำซ่อมถนนด้วยถ้าขับเกิน limit นี่โอ้โดนหนักเลย200-300 เหรียญนะครับผมถ้า over speed คือขับเร็วเกินไป จะโดนหนัก นี่ก็คือบรรยากาศบ้านนอกนะครับผมก็คือบ้านนอกในอเมริกา คนบ้านนอกอย่างผมก็อยู่อย่างนี้แหละทำมาหากินอย่างเงี้ยเมื่อคืนก็ นั่งไลฟ์สดไป <laughs> 10-20 นาที ตอนพักเที่ยงตอนกินข้าวตี 1วันนี้ก็มี เลี้ยงพิซซ่าด้วย พิซซ่าปาร์ตี้ นี่ซื้อพิซซ่ามาเลี้ยงพนักงาน เกือบ100 คนนะครับผมก็ กินฟรีนะครับเมื่อคืนนี้ ก็มีบ่อยครับบ่อยๆเลี้ยงข้าวเลี้ยงพิซซ่านี่แหละปาร์ตี้ก็จะมีเลี้ยง เมื่อคืนผมก็ไลฟ์สดไป ช่วงนั่งกินพิซซ่าเล่นๆนะครับผมสนุกสนุก แล้วก็เอาบรรยากาศตอนกลางคืนทำงานนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านเลิกงานแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็จะไปแวะ ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ grocery แถวๆบ้านนั่นแหละที่เดิม หาซื้อ น้ำครับผม น้ำหมดน้ำดื่ม ไปดูว่าจะได้กี่แพ็ควันนี้ แต่ไปตอนเช้าน่าจะ ยังเหลืออยู่ตอนเช้า ถ้าตอนสายๆนี่กวนหมดเพราะว่า คนเยอะนะครับผม เพราะว่ามันลดราคามันก็คนก็มาซื้อเยอะ ก็มา รีบมากักตุนเอานะครับผม เพราะว่ามัน buy one get one free ก็ถือว่านานๆ จะลดราคาทีหนึ่งนะครับ ก็ อาทิตย์เป็นอาทิตย์ แต่ว่าการได้ส่วนลดแบบนี้มันต้องเราต้อง คล้ายๆว่าเราต้องลงทะเบียนนะครับผมก็คือคล้ายๆเป็น member นะ ก็คือเราต้องใส่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลหรือว่าที่รายละเอียดตัวเรานะครับผม มันถึงจะ ได้ส่วนลดนะครับผมเวลาเราเช็คเงิน จ่ายเงินนี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่เบอร์โทรเราเข้าไปนะครับผมเบอร์โทรศัพท์นี่แหละใส่เข้าไปแล้วก็ได้ส่วนลดครับผม คือเราต้อง คือมี reward พูดง่ายได้ reward นะครับผม ถ้าเรา ลงทะเบียนหรือว่า log sign in กับร้านค้าไว้นะครับผม ตามปั๊มน้ำมันก็เหมือนกัน gas station พวกนี้เรา ถ้าลงทะเบียน ก็จะได้ reward ส่วนลด เหมือนกับร้านอาหารgrocery พวกที่ผมจะไปนี่ก็ ผมก็มี ลงทะเบียนไว้ นะครับผมแต่ถ้าเรา ไม่สมัคร มันก็ไม่ส่วนมากมันจะไม่ได้ส่วนลดครับผม จ่ายราคาเต็ม คือไม่ได้ buy one get one free อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมก็ต้องใส่เบอร์โทรเข้าไปประมาณนี้แหละ ก็ถือว่า เป็นอะไรล่ะ เป็น ส่วนที่ทำให้เราประหยัดนะเราพูดง่ายๆประหยัด ค่าใช้จ่ายเรานะครับผม ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผมก็ลงทะเบียนไปใส่เบอร์โทรเราไป อาจจะถามอีเมลหรือว่าที่อยู่เราไปด้วย เพราะว่าเขาต้องการ Member ต้องการ customer ที่เป็นสมาชิกประมาณนี้แหละ ก็จะทำให้เราสะดวกขึ้น การจับจ่ายใช้สอย หรือว่าการจะ สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับผมแล้วก็มา pick up เอาก็ได้ หรือว่า ให้เขาจัดไว้เหมือนทุกวันนี้แหละ คือ ช็อปออนไลน์นั่นแหละ อยากได้คนที่คนแก่คนอะไรส่วนมากเขาก็ช็อปออนไลน์กัน แล้วก็สั่งอาหารทุกทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ มารับเอาเลยนะครับผม อันนี้ ก็จะมีที่รับนะครับผมเป็นหมายเลขหมายเลขก็คือlocation หรือ สำหรับเรามารับตรงไหนตรงไหนนะครับผมเวลาเราสั่งออนไลน์ สั่งออนไลน์มันก็จะให้เรามารับนะครับผม รับตามจุดตามจุดนะครับผมอย่างเราสั่งออนไลน์ไว้ว่า เราจะมารับเขาจะจัดไว้ให้พวกผักพวกอาหารเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ เป็นออเดอร์ของเรานะครับผมหลังจากจ่ายเสร็จแล้วก็มารับตาม ออเดอร์เนี่ยป้ายสีแดงนะครับผมซ้ายมือเนี่ยเห็นไหม นี่คือ location สำหรับรับนะครับผมว่า ใครสั่งออนไลน์ซื้อออนไลน์ไว้แล้วก็มารับตามนี้นะครับเอารถมาจอดเดี๋ยวก็เข็นออกมาให้ แล้วก็มาใส่รถเรานะครับผมนี่คือที่ pick up นะครับขวามือไอ้ซ้ายมือนะครับผม ประมาณนี้ มี กี่ spot แปด แปดแปดจุด ประมาณนี้ อันนี้ก็มี pharmacy อะไรเนี่ยร้านเดิมนั่นแหละครับผมที่เดิมนั่นแหละที่ผมเคยมา ช้อปปิ้งนั่นแหละ ช้อปปิ้งหลังเลิกงานนั่นแหละ ก็คือมาที่เดิม เพียงแต่ว่า วันนี้ก็จะมาเอา ซื้อน้ำซื้ออะไรนะครับผมหาที่จอด มัวแต่ขับ คุยไปด้วย หาที่จอดแล้วก็ จะ ไปเอาน้ำนะครับผมว่าจะได้กี่แพ็คดูสิวันนี้จะได้กี่แพ็ค เผื่อมีส่วนลดนะครับผม เนี่ยร้านเดิมนี่แหละครับผมที่มาจอดที่เดิมด้วยเนาะ เพราะว่าตอนเช้ามันไม่มีคนหรอกครับผมตอนเช้าเพราะว่าเขาเปิด6 โมง นะครับผมเลิกงานผมก็จะแวะอย่างนี้แหละประจำนะครับผม ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้ว ถึงร้านแล้วก็ดูกันสวัสดีผมมิตรพลนะครับผมก็ หลังเลิกงานก็จะมาช้อปปิ้งนี่แหละ มา ซื้อน้ำซื้ออะไรนะครับผม เพราะว่าเขา อาทิตย์นี้เขามีส่วนลดนะครับผมก็เลย buy one get one free ว่างั้นนะ ก็จะไปซื้อ น้ำไปกินเพราะว่าที่บ้านน้ำหมดครับผม ครับเอาไว้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวไปขอช้อปปิ้งกันแป๊บนึงนะครับผมขอบคุณมาก ก็มีอะโวคาโด อะโวคาโด39 เซนต์ นะครับผมลด limit 6 ลูกนะครับผม จำกัดได้แค่ 6 ลูก โอเค ก็จะเอาอะโวคาโดนี่แหละ หาเลือกเอาอะโวคาโดสัก 6 ลูกนะครับผม39 เซนต์ลูกหนึ่งก็จะประมาณ ลูกละ15 บาท เนื้ออะไรดี ตอนนี้ก็ กะว่าจะเอาเนื้อไปไว้ กินเล่นนะครับผม เนื้อสเต็ก9 ดอลลาร์9 เนื้อนี่ก็เป็นเนื้อไปทำก๋วยเตี๋ยวพวกนี้น่าจะอร่อย ก้อนหนึ่ง เนี่ยได้ละ โคซองเนื้อแล้วก็อะโวคาโด ไปเราไปหาอาหารที่ไหนดี นี่ครับ น้ำตัวนี้ Ice Mountain 24 ขวด Buy1Get1 FREE ครับผม ก็ไม่รู้มี limit หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่มีหรอก น่าจะไม่มี limit นะครับผม เนี่ย น้ำเนี้ย Buy1Get1 FREE เดี๋ยวก็ขอเอาน้ำก่อนนะครับผม ขอน้ำก่อน ราคาปกติก็คือ6ดอล99นะครับผม6ดอล99 Ice Mountain แล้วก็24 ขวด ขวดครึ่งลิตร ก็ Buy1Get1 FREE ครับ เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะครับผม วาเลนไทน์ก็จัดสวยจังเลย แดงอร่ามมีแต่หัวใจสีแดงเต็มเลย ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์นะครับผม วันแห่งความรักครับสวัสดีอีกครั้งก็ได้น้ำมา6แพ็คครับผม ได้น้ำมา6แพ็คขึ้นรถเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ได้ครัวซอง แล้วก็ได้อะไรล่ะอะโวคาโด แล้วก็ได้อะไรมั่งเนี่ย เนื้อก้อนหนึ่งนะครับผม เนื้อนี่ก็20เหรียญโอ้ไม่ได้ส่วนลดเลยเนื้อ ได้อะโวคาโดมา6ลูกนะครับผมประมาณนี้แหละช้อปปิ้งส่วนใบเสร็จก็เนี่ย จ่ายเท่าไหร่วันเนี้ย52เหรียญ ราคาเต็มมันคือ80กว่าเหรียญนะครับผมก็ได้ส่วนลดมา30ประหยัดไป30เหรียญนะครับผม ครับก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับผมก็ช็อปเรียบร้อยอย่างที่เห็นนั่นแหละก็จุดประสงค์หลักก็คือมาเอาน้ำนะครับผม ได้น้ำไป6แพ็ค อันนี้ก็นี่คือคนมาเก็บรถนะครับผมพวก cart พวกล้อสำหรับใส่ของใส่อะไรนะครับผมเขาก็นี่เป็นพนักงานเก็บล้อเก็บ cart นะครับผมก็คือเนี่ย cart ช้อปปิ้งนี่แหละเนี่ยคือหนาวก็ต้องมาเก็บนะครับผม เขาก็จะเดินเก็บอยู่นี่แหละ เวลานี้ก็มาเก็บมาแล้วประมาณนี้ ส่วนผมก็มาตามที่พูดนั่นแหละ ก็คือเลิกงานแล้วก็มาแวะซื้อน้ำเพราะว่าน้ำมันได้ส่วนลด ก็คือ buy1 get1 free ราคาเต็มก็คือ7เหรียญ นะครับผมราคาเต็มต่อแพ็ค วันนี้ก็ มันมีส่วนลดก็คือ ซื้อแพ็คหนึ่งแถมแพ็คหนึ่งนั่นแหละ ก็เลยมาซื้อ แล้วก็ได้ไป6แพ็คแล้วก็ได้อะโวคาโดแล้วก็เนื้อก้อนหนึ่งแล้วก็ โคซองประมาณนี้ นะครับผมอ่ะเดินทาง นะครับผม เดินทางกลับบ้าน ครับผมก็เดินทาง วันนี้ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทาง อาจจะย้อนแสงหน่อยเพราะว่ามัน ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้า อาทิตย์มันก็คือไปทางทิศตะวันออกนะครับผม มันก็เลยต้องย้อนแสงนิดนึง ขออภัยด้วยก็แล้วกัน นี่ก็เป็น ทางกลับบ้านเหมือนเดิม นะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชม ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก็หวังว่า ทุกคนจะมีความสุขนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ไปเดินทางครับผม สวัสดีครับ
คิดถึงคำแก้วฝีมือแม่แม่คิดถึงเสียงหัวเราะของพ่อและเพื่อนพ้อง